เฮ็ดหยังกิน
หือ
ไม่ออกไปออกไปเดี๋ยวไปเจอคนที่ถูกใจมันก็จะไปได้ทัวร์
บ่รู้เด้ ซอยแต่เนื้อมันเนาะ
อืม
จุตัว <laughs> ก็จะเห็นซื้อผักหอม
ฉันจะบอกนะ
ผักชีเป็นหยัง
ไม่มีสิทธิ์จะคิด
คั่ว
ไม่มีสิทธิ์จะคิดไม่มีสิทธิ์จะพูดไม่มีสิทธิ์จะถามว่า
ทำกินให้หมดเลยนะที่ว่าเนี่ยอยู่ในถุงเนี่ยนะ
ไม่ใช่ยามัน
ทำ
ซื้อใหม่
เดี๋ยว
หมดเลย
มีข้อความมาซื้อไว้เลย
เบิ่งได้ไปเจ้มาไปซื้อผักอยู่
ผักเราเต็มอยู่เนี่ยเต็มเนี่ยนะ
ผัก
อืม
ผัก
อืม
หอมชีหอมป้อมผัก
เต็มอยู่เนี่ย เครื่องปรุงเต็ม
ไม่มีแรง
เต็มอยู่เนี่ย
ทำนู่นทำทานปีใหม่ส่งตังค์ไปให้กบเมื่อวานนี้กบก็ หายไปไหนก็ไม่รู้มันโทรไปกูไม่ติดเลย
เนี่ยอยู่ ในถุงเนี่ยทำหมดเลยเนี่ย
แล้วมันไปแบ่ง ไม่มีตังค์เหี้ยเลยมาขับรถป้ายแดงเหี้ย
โอ้
ไอออย
เนื้อแดงนะ
ไม่มีตังค์หาเลย
เนื้อหมูนะครับ
มันไปทำงานอะไรงงไอออย
เนื้อหมูแดงๆเลย
ยาไอออยมันทำงานที่โรงแรม
ถ้าคิดทำเมนูอะไร กุ๊ก จะทำเมนูอะไรเนี่ย
แต่มันซื้อรถเก๋งใหม่
เนื้อแดงๆเลยเนี่ย
น้ำตกครับ
รถเก๋งใหม่ยาริสยาริส
หืม
น้ำตก
ป้ายแดง เพราะว่ายาริสนะ
น้ำตก
ครับ
สีดำสีดำ ดูแล้ว ยาริสสีดำป้ายแดงตัวใหม่ตัวท็อปเลย
ได้ไหม น้ำตก
แล้วทำไมไปเช่าล่ะพี่แอร์
เราต้องเอาไปย่างเลยเอ นั่น
นะว่า
ช่างแอร์มันรวยขนาดนั้นล่ะ
ไม่ใช่อันน้ำตกแบบนั้นครับน้ำตกแบบ
มันผ่อนหรือเปล่า
ไม่ใช่ย่างน้ำตกแบบน้ำร้อนนะ
อืม
จุ่มอะ
เออ จุ่ม
จุ่มจิไปซะ
จุ่มจิ้มจุ่ม
จุ่มน้ำพริกไปซะนะ
อ่าจัดไปจัดไปมีแต่เนื้อแดงๆนั่นแหละ
มันบอกว่า มันทำงาน
เนื้อหมูแดงๆเลย
อะไร ทำงานวันหยุดแต่มันทำงาน มันขับรถจากพิโลกอะนะเพื่อเข้าเอาตังค์มาให้กบที่บ้าน แล้วมันต้องทำงานด้วย คิดดูแต่จะใช้หลาน สงสารเลย
จะทำอะไร
ระยะทางมันกี่โลเอง
ล่ะอืม
40-50 โล
อืม
ไปกลับ100 โลพอดี ไม่รู้อะไร
ทำไปให้หมดนะ
อืมไปซอยไป
เนื้อแดงครับ
ผมตังไปส่ง
เนื้อหมูสดเลยเนื้อแดงสดๆเลย
ใส่แว่นนี่แหละ ได้เห็นยัง
อืม อืม เนื้อสันของมัน
ไม่พอก็ไม่ต้องกินไงยากเลย ไม่พอก็ไม่ต้องกินไง
อืม
นี่เห็นแม่ผัวมันนอนอยู่เตียงไม่กิน
เนื้อสันเนาะ มากินกับ แจ่วก็อะไรเนี่ยมีอยู่ครับเนี่ยแจ่วเนี่ยมีอยู่เนี่ย
ทำมีแต่สบายได้ รู้สึกดูใช่เยอะ
แจ่วก็มีอยู่น้ำพริกมีนั่น มีหมดน่ะ
ผัวยังนอนอยู่เตียงไม่กินเลย
อืม
เองกินกี่วันแล้ว
อยากจะให้ดูว่า อืม
ผัวยังกินวันเดียว
ให้ดู
ยังเลย
เนื้อแดงๆสดจากเนื้อหมูเนื้อ นะเนื้อแดงเนาะผมก็ บ่รู้กันว่าที่
มันไม่ค่อยโทรมาได้ยินผมเลย
อธิบายยังไงว่าซั่นนะ เนื้อส่วนไหน ส่วนไหนของร่างกาย ของหมูผม ก็บ่รู้คือกัน
ไม่ค่อยจะโทร
ทำ นี่แหละซื้อเนื้อหมูซื้ออะไรมากินกันครับเนี่ยแบบ
มันเล่าให้ฟัง อืม
สุกๆก็ได้ดิบๆก็ได้ ครับ
กินขนมยัง อืม กูอยากจะเชื่อตาย
เรื่องไม่กินเลย